ตายแล้ว
จะเริ่มได้เลยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเริ่มได้เลยไหมอ่ะเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มเลยนะคะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดี
ได้ยินค่ะ
ครับ
โอเค โอเคค่ะไมกี้ยังไงบ้างคะวันนี้
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ ใจเกินร้อยครับผม
เออเราฟิตร่างกายยังไงบ้าง
ที่สุดครับผม
อ่า
จริง ๆ แล้วเนี่ย
ยังไง
คือก็คือร่างกายเราก็เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วครับผม แล้วก็มีการซ้อมกันอย่างหนักหน่วงมาก ๆ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็คือทีมขวัญฤทัยก็คือแทบจะเต็มทีมเออมาซ้อมกันครับผมจริงจังกับงานนี้ครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นสโลแกนรู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณ แต่ว่าขวัญฤทัยมาเอาแชมป์อย่างเดียวครับ
ในฐานะเด็กกิจกรรมอย่างเราวันนี้คือแบบตัวตึงเลยปะเราเป็นเด็กกิจกรรมเยอะอยู่นะ
ใช่ครับผม
แสดงว่า แสดงว่าเรื่องสันทนาการของเราก็ต้องเป็นหนึ่งเป็นที่หนึ่งเลย
อยู่แล้วครับ สแตนเชียร์ขวัญฤทัยนี่ที่หนึ่งอยู่แล้ว
อ่านะ
ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่ แต่ว่าที่พูดไปก็คือขิงหมดแล้ว
นี่เลย ระดับความม่วนจอยของเราเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้ล้านครับ
อ่าอ่า
วันนี้ม่วนจอยสุดๆครับผม
ม่วนจอยพูดถึงความฮอตหน่อยช่วงนี้ฮอตมากเลยถึงแม้ละครจะจบไปแล้ว
ครับผมขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยนะครับผมสำหรับละครเรื่องขวัญฤทัยนะครับผมก็ถ้าพูดถึงกระแสละครก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณ แล้ววันนี้เราก็ได้มารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนละครก็จะสนุกสนานกันนะครับ มาสนุกสนานไปด้วยกันกับเราดีกว่า
ตัวอ่าแล้วหลังจากนี้เห็นว่าจะประกบละครเรื่องใหม่กับรุ่นพี่เลยอย่างพี่แมทอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อใช่ครับผมเป็นเรื่องเป็นเรื่องต่อไปแรงครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็แรง
เป็นเรื่องที่เป็นบทแรงใช่ครับ
เพราะเราอันเนี้ยดวงใจเทวพรหมเป็นละครเรื่องแรกของเราอย่างเงี้ยแล้วเราต้องฟันฝ่าแบบอะไรเราตั้งแต่ศูนย์จากศูนย์จนมาถึงวันเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
โหถ้าพูดว่าเริ่มจากศูนย์มาจนถึงวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณครับผมรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในตรงนี้แล้วก็คือจริงๆมันมีแต่ความรู้สึกดีๆ มีแต่ความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งวันนี้แฟนๆมารอมารอเชียร์เรา
ใช่
มาเยอะมาก
ขอบคุณมากๆที่มารอเชียร์กันนะครับ วันนี้ผมกับพวกพวกเราทีมขวัญฤทัยจะเต็มที่จะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ เราไปสุดแรงสุดกำลังแน่นอนครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนๆหน่อยที่กำลังอยู่ในฮอลล์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เต็ม
ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมว่าสีเขียวถึงจะไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอครับ
อ่ะไมกี้เมื่อวานเห็นไปเก็บโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วยเป็นไงบ้าง
ยังไงนะครับ
ไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับผมก็ขอบคุณมากๆอันนี้คือขอบคุณจริงๆเซอร์ไพรส์มากๆตอนแรกผมไม่รู้เลยผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าจะมีโปรเจกต์มาเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันครับผมผมก็จะเต็มที่เต็มที่กับหน้าที่ของผมเอง
เออ
นะครับผมแล้วก็จะเอาแชมป์มาให้ได้นะ
เออทุกวันนี้ด้อมใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะ
เหรอครับ
เกิดเลย
เขินครับเขิน
ช็อตโนวันนี้ช็อตใหม่
เขินเขินครับผมเวลาพูดถึงอะไรแบบนี้มันจะเขินนิดนึงแต่ว่า ผมพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณจริงๆครับผมก็ถ้าอยากจะทำอะไรเป็นการตอบแทนผมก็คงจะเต็มที่กับทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมได้รับมอบหมายมาขอบคุณมากๆ
อ่ะจนถึงวันนี้แบบรูป pre-debut ก็ยังแบบเป็นที่เรื่องลืออยู่จะมีอะไรปล่อยมาอีกไหมคะ
เมื่อวานผมยังเห็นคลิปใหม่อยู่เลยครับ
เอาคลิปใหม่มาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับ พี ดับเบิลยู ก็
เออ
ขอบคุณทุกๆคนที่ อ่า <laughs> มา มา ขุดเหรอ <laughs>
เออ
อ่ะล่าสุดมีคนปล่อยคลิปตอนเราสมัยเวิร์กช็อปที่ผมประมาณเนี้ย
ขอบคุณที่ขุด อ๋อใช
ไม่เออยังไง
่ ไม่ใช่ใครไหนหรอกก็คือทีมขวัญฤทัยนี่แหละ
เออเออ
ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับผมคือก็มันเหมือนเป็นการได้ย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเฮ้ยเรามาจากตรงไหนแล้วมาทุกวันนี้คือโอ้โห
อืม
มีมีหลายๆคนเห็นผมไปอ่านไล่อ่านคอมเมนต์ดูเขาบอกว่าอ๋อเข้าใจละเข้าใจพิยดาแล้ว
อ่า
<laughs> ก็แบบใช่ครับผมมองแล้วผมยังไม่ไม่กล้า
เออ เออ
ไม่กล้าดูจนจบคลิปเลยอ่ะ
เออ
ก็สนุกดีครับผมแบบตลกดีได้เห็นแบบว่าก้าวแรกของตัวเองอะไรเงี้ยผมเป็น moment ที่รู้สึกดีครับ
มันเป็นเขินหรือมันภูมิใจมากกว่ากันอ่ะเพราะว่าแบบหลายคนดูแล้วเราก็แบบมีเสียงชื่นชมด้วยบางคนก็ดูแล้วเอ็นดูน่ารักอะไรเงี้ย
โอ้ มัน <coughs> มันเขินมาก
เออ
เขินมากแล้วก็รู้สึกแปลกๆแปลกๆไม่ชินครับผม
แปลกๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่เลยฮะ
เออ
ก็แบบ เขินอะ <laughs> ไม่กล้าดูเอาจริงๆไหมผมยังดูคลิปตัวเองไม่จบเลยเพราะว่า
เออ เหรอ
ดูได้แค่ครึ่งเดียวแล้วแบบ
เออ
<laughs> ต้องปิดตา
เออเออหรือคนอื่นปล่อยมาเยอะแล้วเรามีจะปล่อยของตัวเองออกมาบ้างไหม pre-debut ของเราปล่อยเองเลยอะไรอย่างงี้
มีมีเหลือให้ผมปล่อยเองด้วยเหรอครับ
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ
คุณแฟนปล่อยหมดหมดแล้ว
<laughs>
เออ
ก็รอดูแล้วกันครับผมมีมีบางคนขอ request แบบ pre-debut มาก็ยังหาไม่เจอกัน
อ่า
ไม่เป็นไร
เออ
เป็นล่าสุด
สู้ๆนะครับ
อ่ากับคลิปอาหารของเราเมนูล่าสุดขนมหม้อตาล
ครับผม
อร่อยไหม
ขนมหม้อตาลใช่ผมทำเพราะว่าผมเห็นใจพิสุทธิ์เขาทำกัน
อ่า
ผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะ อร่อยหรือเปล่าจะทำได้จริงไหมอะไรเงี้ยผมขนมไทยผมชอบขนมไทยอยู่แล้วทำยากดีครับชอบอะไรยากๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
มีเมนูต่อไปหรือยัง
ยังครับผมตอนนี้ยังอยู่ที่หม้อตาลแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ครับกับขนมหม้อตาล
แต่ว่าขนมขนมที่เป็นขนมฝรั่งกับขนมไทยเนี่ยความต่างอันเนี้ยยากมากน้อยแค่ไหน
เอ่อ เสน่ห์ต่างกันครับระหว่างขนมไทยกับขนมแบบต่างชาติแต่ว่าก็มีกลิ่นอายของแบบเสน่ห์ที่คนละแบบกันครับผมแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
ยากไหมกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปกว่าแต่ละเมนูคือเก็บตัวเองหมดเลยปะ
ที่ ขนมหม้อตาลผมทำจนถึงตีสี่อะ
โอ้
เริ่มทำตีสาม
มีอ๋อ
ไม่ใช่ แต่ว่าคือคือจริงๆมันใช้เวลาทำนานมาก ผมเห็นละว่าใจพิสุทธิ์เขาทำกันมันดูทำง่าย
เออ
โหไม่ง่ายเลยทุกคนขนมไทยทุกเมนูที่ผมทำอ่ะบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่าย
เออ
จริง ๆ แต่อยากให้ลองทำดูนะผมมันมันมันสนุกจริงๆ มันฮิวใจได้นะ เวลาทำกับข้าวทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการฮิวใจผมเหมือนกัน
อืมมีเมนูไหนภูมิใจที่สุดบ้างไหม
ภูมิใจที่สุดเหรอครับ
เค้กทุเรียนไหมอร่อยมาก
เค้กทุเรียนอร่อย
เออ
เออทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อย อยากทำอีก เดี๋ยวถ้าเกิดแม่แม่ผมลงมาผมก็อาจจะอยากทำให้แม่ชิมอะไรอย่างเงี้ย
เออเฮ้ยแฟนๆจะมีโอกาสได้ชิมไหมคะ
อ๋อแฟนๆก็อ่าชิมทิปไปก่อนนะ <laughs> ชิมทิปได้ไหมฮะ
อันนี้คือแจกสูตรเลยคะอันเนี้ยคลิปตรงเนี้ย
ผมผมจะพยายาม insert ใกล้ๆให้ได้กลิ่นออกมาจากผ่านหน้าจอแล้วกันนะครับผม
เออแล้วอย่างพี่ยะมีโอกาสจะได้ชิมไหมพี่ยะอ่ะ
โอ้โห
ใกล้ตัวสุดตอนเนี้ยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสทำแล้วกัน
อ่ะ
อ่าถ้าผมมีโอกาสได้ทำแบบเยอะๆเดี๋ยวผมเอามาแจกจ่ายให้ทุกๆคนได้ชิมกัน แต่ว่าตอนนี้คือบางเมนูผมก็ไม่กล้าให้คนชิม
อ่า
ครับ ผมเองยังไม่กล้าชิม
เอาไมกี้ตอนนี้แบบว่าเข้าวงการแล้วมีอะไรที่อยากทำบ้างสำหรับไมกี้ตอนนี้ ในวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็ถ้าถ้าสิ่งที่ผมอยากทำจริง ๆ ก็คือพัฒนาตัวเองนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็พยายามหาเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรแบบนี้ เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คือก็ตั้งใจที่จะยึดอาชีพนักแสดงนี้เป็นหลักของชีวิตแล้วนะครับ ตกหลุมรักการแสดงแล้ว
เราก็รอติดตามเรื่อยๆเนาะ
รอติดตามได้เรื่อยๆครับผม
ฝากฝากผลงานหวานรักต้องห้ามหน่อย
ได้ครับผม ก็ขอฝากผลงานนะครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับผมยังไม่จบนะครับกับใจวิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวัน แล้วก็สำหรับหวานรักต้องห้ามใครที่รออยู่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันนะครับผมเป็นบทละครแบบสมัยใหม่มากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ได้ดูไหม
ไมกี้ไมกี้ตรงนี้ค่ะ
เห็นแล้วครับผมดีใจมากๆ เมื่อวานผมก็แอบไปแบบว่าแอบถ่ายรูปแอบเซลฟี่อะไรแล้วคือขอบคุณมากๆ มันเป็นเซอร์ไพรส์ของผมจริงๆ เพราะผมเองก็ยังไม่รู้ ผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะคะ ค่ะ